สวัสดีทะเล
สวัสดีครับผมฉลาม
<laughs>
ทะเลออกแก๊งไปจะปีหนึ่งแล้วเนี่ยผมฉลามเนาะ
เขาออกใครเข้าใครออก <laughs> ขนมปังสบายดีนะ
หึ สบายดีค่ะ ไม่ค่อยเข้ามา
อืม อืมน่าจะน่าจะ แล้วก็น่าจะกำลังแบบเออเจริญอาหารด้วย
ใช่
อืม
หิว
นี่ก็นี่ก็ว่าจะเบิกกินข้าวแล้วเนี่ย มีข้าวหมูทอดกับน้ำจิ้มอยู่
อืมน่ากินเลย เดี๋ยวก็จะไป ละเดี๋ยวจะไปออกกำลังกายกับตอมอแล้ว
อ๋อ
ใช่ เข้ามาอีกทีก็อาทิตย์หน้าเลยแหละ
อืมงานเยอะเลย
อืมบางก็ทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยอ่ะ
อืมอืม
อืม แล้ว
ก็ดีก็ดีถ้าอยู่อยู่ข้างนอกก็
อันนี้เป็นไงบ้างก็สบายดีป่ะคะใช่อยู่ข้างนอกใช้ชีวิตข้างนอกเยอะเลยคืนเนี้ยไม่ค่อยได้เข้ามา
สบายดีสบายดี ดีแล้วใช้ชีวิตข้างนอกบ้างก็ดีเปลี่ยนบรรยากาศ
อืม
แล้วก็ข้างนอกมันก็น่าจะแบบ
นี่ครับผม
อืม
กรุบกรอบเออขนมกรุบกรอบอะไรนะคะ
นั่นแหละระยะยาวอ่ะ
อะไรนะคะ
อ๋ออยู่ข้างนอกมันแบบนั่นแหละมันคือมันคือชีวิตเราไงข้างนอก
อืมใช่ เอาข้างนอกก่อนตรงนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วไงมันไม่ได้รายได้เหมือนเมื่อก่อนมันก็เลยต้องแบบไปโฟกัสข้างนอกมากกว่า
ใช่
อืม
ผมก็ผมก็ทำงานอืมก็มา
อื ม สวัสดีทะเล
สวัสดีครับผมฉลาม
<laughs>
ทะเลออกแก๊งไปจะปีหนึ่งแล้วเนี่ยผมฉลามเนาะ
<laughs> นี่ไม่เอะใจเลยนะเนี่ย <laughs> ว่าเรายังเรียกผิด
ไม่น่าแล้วแล้วก็แล้วก็ไม่น่าจะนั่นด้วย
ไม่เป็นไรหรอกผมไม่ได้ว่าอะไรพี่ขนมกิงอยู่แล้ว
น่านน่านโดนเลยย้อนสอนย้อนสอน
ขนมปัง
สอนหยอน
อืม ต่อปากต่อคำ
ทำอะไรมาบ้างครับวันเนี้ยหรือเพิ่งเข้ามา
ขอได้ไหม
อ๋อเข้ามา
เขาเขินอ่ะเออ
ได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวจะสักพักจะไปแล้วแหละ
เขากล้องได้ไหม เอาถุงมาให้ใครบ้าง
อ๋อ
อืม เข้ามาเห็นเนี่ยนอนตายอยู่
โอ้โห เรียกร้องความสนใจเก่งซะด้วยแกล้งนอนตายอะเนาะ
อื มตายเลยแหละ
อืม ใช่ไอ้จูป่ะ
โอ้ยขนมปังสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นึกชื่อไม่ออก
ดูดิผู้ชายแฟชั่นเต็มตัวเลยขนมปัง
ใช่ไหม มันไม่ได้ใส่อะไรเลยอ่ะ
อืม
ออกจะน่ารักเห็นไหมล่ะปิกาจูเนี่ยปิกาจูสีเหลือง ฝั่งนี้เป็นเขี้ยวกุดสีขาวใช่ไหมของมันต้องมีจริง
เออ เออใช่ไหมไปซื้อไม่ทันนะดิเขี้ยวกุดอ่ะ
ของมันต้องมี
เสียดายเวอร์
แต่ได้ข่าว spoil spoil แต่เขาจะมีแฟชั่นไม้พูมานะขนมปัง
จริงเหรอต้องทำอะไรยังไงบ้างล่ะเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้
โอ้ย ต้องติดตามแล้วแหละว่ามาเมื่อไหร่จะเข้ามา
เฉพาะคนมีไม้พูเท่านั้น
อุ้ยต้องมาแล้วแหละต้องมาตั้งใจฟาร์มสรุปใช้ใช้ปูน
อย่างมากอย่างมากก็แค่สามแสน
ผมว่าไงครับ
อืม
อืม
ต้องต้องเข้ามาเอาแล้วแหละ ก็คือเข้ามาซื้อทีหนึ่งก็คือหมดตัวแต่แต่มันต้องของมันต้องมีเนาะอันเนี้ยมัน
ถ้าผมไม่มี lockpick
ของก็ต้องมี
เออ เออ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 
<laughs> จะไปฟิตเนสตอนไหนอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวจะไปแล้ว
อ๋อกินเสร็จแล้วก็ไป
เมื่อกี้กินไปแค่สองสามชิ้นเอง อยากกินอ่ะ
อืม
กินให้มันหายอยากเฉย
อ่าฮะ
ๆใช่ ไปแล้วนะ บ๊ายบายทะเลัเอ้ยบ๊ายบายฉลาม
คร บ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ผมก็เหม่อไปกินมั่ง
ออกไม่ได้ใช่ไหม ไปแล้วพี่แชทไปละไปละ